แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไหร่ คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกล กัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็น อย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอหลง จะเป็นคนโอบเธอเมื่อร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงไหน เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ วัน คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป